เอ้า
จ้า เดี๋ยววันนี้พี่เต้ไปสวนพี่เต้ใช่
เอ้า อ้าวขึ้นยังไง
ค่ะ ได้ เย็นเย็นเลย อ๋อไม่ยังไม่ได้ยังไม่ไม่มีไม่มีสว่างไม่เอาสว่างที่บ้านอันนี้นุ่นอยู่ข้างนอก เดี๋ยวเอเดี๋ยวตรงเข้าไปเลยยังไม่มีสว่าง
เอ้าเอ้า
ตอนนี้นุ่นตอนนี้อยู่ข้างนอกมาดูชินชินแข่งเทนนิสอยู่ อืมชินชินเขาแข่งเทนนิสนี่
เอ้า
นี่ นี่เว้ย ก็เลยเดี๋ยวพอเสร็จเสร็จแล้วน่าจะตรงเข้าไปถ่ายวิกเตอร์เลย จ้า
โอ้ เด็กพวกนี้มันข้ามลูกมาด้วย ลูกอายุหกขวบ
โอ้ยชินไม่ต้องไปเก็บลูก <chuckles> เอ้า <chuckles>
เป็นสนุกจะตาย มีเด็กเก็บบอลก็เก็บเลย เอ้า ออกแล้วออกแล้ว โอ้
ต่อไปครับในสนามหมายเลขสี่ครับชายเดี่ยวแปดปี กลุ่ม ซี นะครับ วิวิทย์โคสิทธิ์ ชัยวัฒน์วินทวัฒน์มหากิจสิริพัฒนา
โอ้
นะครับวิรุธ วินทวัฒน์สมานหมายเลขหนึ่งครับ
โอ้
<laughs>
ได้หนึ่งแล้ว
สามเลยเหรอ
มาเสิร์ฟ
เสียงนี้สบายเลย ไม่ต้องลุ้น
ปิยวัฒน์นาคะ
เสิร์ฟข้ามก็สบาย
เลิศทวีนะครับปิยวัฒน์ แข่ง
อย่างนี้รู้น้ำหนัก
โอ้ยยา
เดี่ยวเดี่ยวหกปีนะครับที่สนามเอนะครับปิยวัฒน์นาคะเลิศทวี สนามเอครับ
อืม โอ้ยยะ
รู้น้ำหนัก
ใช่ได้นะเนี่ย
พัฒนาขึ้น
เทรนมาดีแล้ว
ถ้าถ้าตี วงครบและเร็วกว่านี้นี่คือดีเลยนะ
ต้อง topspin นิดนึง
อันนี้ เอออันนี้ทิศทิศทางมา
อืม
นี่เหมือนไม่ครบวง
มันตีไม่ครบ
เหมือนลอง แต่ไม่
ใช่ มันมันถนัดตีอย่างนี้พี่เป้
ก็เหมือนตีกอล์ฟไงบอกว่าเหมือนกอล์ฟยังตีได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเอาทีละอันอันนี้เราเอาทิศทางก่อน
ตีแรงกว่านี้ก็ครบวง ใช่เลย
ได้แหละ อืมโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
พูด อ่า
เล่นกันรุนแรงมากเลยตอนนี้
ตีไป ลื่น
โอ้ ทำไมเล่นกันโด่งๆแต่ว่าได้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  ถ้าเจอพี่อ้อม
ลูกเขาผู้หญิงผู้ชาย เขาไม่เจอกัน เจอรอบ รอบเที่ยง
ถ้าถ้ายังชนะด้วยกันทั้งคู่ก็อาจจะได้เจอกันเพราะว่าอายุใกล้กัน โอ้ โอ้
ตีกันแรง เดี๋ยว
โอ้โห
เอา เอา
โอ้ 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 เฮ้ยตีดีนะเนี่ย แต่หนุ่มน้อยวันนั้นเขาเสิร์ฟดีนะเขาเสิร์ฟดี
เสิร์ฟโอเวอร์ใช่ไหม
แม่นอยู่
โอเวอร์มันลูกมันแรงกว่า แต่คือไอชิมมันไม่มั่นใจไง
อ๋อ
กะสวนเลย
เอา อ่า โอเค
สามศูนย์
เขาได้ เขาได้สิบ
วินทวัฒน์มหากิจสิริพระวราศรีนะครับวินทวัฒน์
มันมีพัดลมพัดลมจิ๋ว
อืมพรุ่งนี้ต้องมาอีกแล้วสินะเนี่ย
ต่อไปในสนามหมายเลขหนึ่งครับกิติพัฒน์นาคทวี
พรุ่งนี้อีติกนะพรุ่งนี้
นาคทวีครับหรือปกรณ์กิติพัฒน์นาค
ไปพาคุณพ่อคุณแม่ไป
อ๋อเออแล้วเป็นไงบ้าง
ทวีสนามหมายเลขหนึ่งครับ
ผ่าแล้วดีขึ้น
ผ่าแล้วที่ผ่าก็เรียบร้อยดีไม่มีปัญ
แอ <chuckles>
หาออกแล้ว
ไม่มีลูก <chuckles>
ตกนะ ตก เนี่ยอย่าทำอย่างนี้พูดกันอย่าอย่าไม่ให้ทำอย่างนี้อืมมาเดี๋ยวพี่อุ้มไหม
อืม
จะทำอย่างนี้เหรอ
นับแล้วนับ
อันนี้นับแล้ว
แต่เส้นในนะไม่ใช่เส้นนอกเลยออก
ชายเดี่ยว กลุ่ม สี่ ปีนะคะถึงสนามแล้วรายงานตัวด้วยค่ะชายเดี่ยวกลุ่มสี่ปีที่ทำการแข่งขันในรอบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีถึงสนามแล้วรายงานตัวด้วยค่ะ
ระวังนะ ว้าย มีอะไรพี่ มีอะไรอยู่นี่ โอ้มีมันน่ามีแมลงอ่ะ
เหรอ
เนี่ย ใช่ อย่าไปจับมัน เราอยู่ตรงนี้ดีนะพี่บอกแล้วอย่าปีน
เออ
เออ อย่าปีน
ลงไปกันดีกว่าเขียนตรงนี้
เฮ้ยอะ
ไอ้หยานี่มีลูก
เออแต่ดีขึ้นจริงด้วยอะ
ใช่ไหม
หลังจากตามดูมาสนามที่สาม
เริ่มเข้าเข้าที่เข้าทางมากขึ้น
คนละครูหรือเปล่า
ครูเดียวกันนี่แหละค่ะ
คนเดียวกัน เด็กก็คนเดิมครูก็คนเดิม อันนี้เขาแข่ง กี่เกมเนี่ยสาม
สี่ โอ้ยนิดเดียว
อ๋อนิดเดียวอะไร ร้านนี้ก็เก่งนะเนี่ย เฮ้ย เอ้ย ร้านเราใช้ได้เหมือนกัน
โอ้ย ออก จินน่ะจริงๆต้องถอยไปอีกนิดนึง
ไม่ได้สนุก
สวย
รูปโบราณ โอ้สวย
สวยสวยสวย
อยู่กันดีดี เออ
โอ้ลง
ชายเดี่ยว สิบสี่ ปีนะคะที่มาถึงสนามแล้วรายงานตัวด้วยค่ะชายเดี่ยว
นี่ก็
สิบสี่ ปี
เออ
วอซิโก้มิเลอร์โฟที
เออ
รีพอร์ตไทยแลนด์เอสพี
เอาทุกลูกเลย
วอซิโก้มิเลอร์โฟที รีพอร์ตไทยแลนด์เอสพี
ลูกเมื่อกี้คือได้เหรอ
ไม่ได้
เน็ตอ่ะ เน็ต
ไม่รู้กฎเหล็กว่า
โดนเน็ตแล้วเป็นไง
ว่าโดนเน็ตเราเป็นยังไง
ไม่โดนเน็ตราคามันก็ได้
โดนเน็ตแล้วข้ามถือว่าได้
คุณต้องส่ง ถ้าโดนเน็ตแล้วติด ติดเน็ตก็ส่งสิบเซนสิบเซน เอาไปเลย อืม
เฮ้ย
อยู่ในกรอบด้วย โอ้เยี่ยม มันกี่เกมเนี่ย
สี่
ใครชนะสี่ก่อนถึงสี่ก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
เหมือน
ที่สองแล้วนะ สามสอง
อันนี้คืออัดเสียงด้วยป่ะ
ไม่รู้
จะได้ยินเสียงลุงเป้กับอีนุ่นมีความแบบโอ้ไม่น่าเชื่อเลยหันเข้าไป
อ๋อ <laughs>
<laughs> เสียงของความแปลกใจของท่านผู้ชม
เออ แอ วาง มาถูกทางแล้ว
แต่ว่ามัน อุตส่าห์เป็นวิดีโอถ้ามันไม่ดูดเสียงเนี่ยมันก็เกินไปหน่อยแล้วแหละวันเจ๊คิดว่านะ
อืม แต่มันไม่แบบ มันไม่ค่อยตามมือนะ ต้องแบบ หันเยอะจริง ๆ อะ มันถึงจะตาม
ตามเกมเดิม
วันนี้อากาศดีนะ
เลิก
โอ้
ที่นี่ นั่งจากคนเบา
แต่ก่อนมัน มันคิดว่าต้องตีแรง ๆ ไง พอครูไปปรับทัศนคติมันว่า ตีแค่นี้ก็พอ มันก็
แต่ว่าให้ลงแปด
ในรุ่นหกปีนะคะ
เออ
ปี
ขอปีนะคะวัยยางนะคะลงสนามที่คอร์ตบี
โอ้โอ้ยโดนโอ
ค่ะ ในส้นามหมายเลขสามนะ คะจะเป็นชายคู่แปด
very good very good
จะเป็นชายเดี่ยวแปดปีกลุ่มสี่กันตวิทย์ โพธอภิญญาวิสุทธิ์อารันเด่นสุธรรม คอร์ตสามค่ะกันตวิทย์
โอ้
โพธอภิญญา
อา โดนเขาตีคืน
วิสุทธิ์อารันเด่นสุธรรมคอร์ตสามค่ะ สนามหมายเลขสองนะคะ
ต้องตีท้ายของ
ตาเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้
สามแล้วไม่ใช่
อ๋อ ชนะ
สามศูนย์
โค้ช
เกมตื่นเยอะลุงเยลุงเยอะ ดู
สนามหมายเลขสองนะคะ ชายเดี่ยวแปดปีกลุ่มเอ ณัฐวี พันศรีมังกร ศิรัตน์สีทองนะคะ สนามหมายเลขสองค่ะ ณัฐวี พันศรีมังกร ศิรัตน์สีทอง สนามหมายเลขสองค่ะ น้องอภิวรา วิธีพานิชนะคะ
บ้านนั้นเขาก็ดูเล่นกันหลายคนอยู่เหมือนกันนะ
ขาวค่ะ
เหมือนถ้าเป็นลูกสาวอีกคนนั้นก็เหมือนใส่ชุดเทนนิส
จริงถ้าพี่เล่นน้องก็เล่น
ใช่ไหม
คือมาทีเดียวได้สองคน
อันนี้ไง ลูกพี่ลูกน้องเล่นเนี่ยบ้านที่บุรีรัมย์ยังเล่น
ใช่
แต่ตอนนี้พอไม่มีชินแล้วก็เริ่มแบบไม่ เริ่มลุงป่านเริ่มงอแงแล้ว
โอ้ เราแต่งเลยนะ
แต่ตูนดูชอบนะ ตูนดูท่าสวยอยู่
เหมือน ป่านเล่นแล้วเขาแบบว่าไม่ excel
อืม
เขาก็เลยแบบว่า
อุ้ยลง
โอ้
สวย
ชายเดี่ยวสิบสี่ปีนะคะ สิทธคีรีสมคิดชอบ อาสิทชิโร่ Contact point Race Kit คีรี อาสิชิโร่ Contact point Race Kit
แต่น้องเขาตีเป็นวงนะหมายถึงว่าท่าตีเขาสวย แต่เขายัง
นี่เลย
เออแต่เขายัง control ลูกไม่ได้อะแต่ว่าท่าเขาท่าเขาสวยมองเห็นท่าเขาได้ โอ้นิดเดียวนิดเดียว
เธอไม่แบ็คแฮนด์อ่ะ เธอลากโฟร์แฮนด์ตลอดเลย
อ่ะตกใจไงตกใจ
โอ้ยออก
เก่งขึ้นนะหลาน ใช่ได้ เข้าปีที่สี่ใช่ไหม
เริ่มดีขึ้น
โอ้
วงเริ่มมา
โอ้
เข้าอยู่เข้ามาตาม
โอ้ย
กันก็ได้แล้ว
สวนเลย
โอ้ ลงใช่ไหม
น่าจะ
ให้ลงก็ลง
แต่อันนี้ยังไม่
ไม่ยอม ให้ฝึกก็ไม่ยอม บ่นเป็นหมีกินผึ้ง ไม่ยอมเสิร์ฟโอเวอร์
โอ้
มันงง มันงง
วง ไปดี
เอาขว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 า อืม อืม โอ้
เย้ โอ้ชนะสี่เกม
ว่าไม่ไม่เสิร์ฟโอเวอร์ว่ามันเสิร์ฟไม่ลงว่ามันหยุดอยู่
มันไม่มั่นใจพี่
ไม่มั่นใจ
มันเสิร์ฟ แต่มันมัน
ชนะแล้ว
เอาชนะแล้ว โอ้ชนะรวดด้วยนะแพ้ไปเกมเดียว แต่ก็เยอะไม่ต้องกี่โมงคือเราเห็นว่าเรา
อ๋อ
โอ้โอ้
โอ้โฮ ยิงแรงนะเนี่ย
ต่อไปนะครับในสนามเลขหกครับชายเดี่ยวสิบสี่ปี ลีออนยูซึกะ ยูโตะคาวาซากิสนามหมายเลขหกครับยูโยกะคาวาซากิเซอร์คอร์ต number six
อ๋อ
ลูกเดียว สี่สามสิบเนี่ย
ชนะแล้วเหรอ?
เกมแล้ว
อ้าว จริงดิ โอ้ <chuckles>
ก็ใช้ได้นะเนี่ย
ใช่ ใช้ได้
สี่เกมรวด
ไป พรุ่งนี้มาต่อ